การกำหนดทิศทางเงาอย่างง่ายเลยนะคะ เราทำตัวให้ตัวเบสของเราเป็นสีเทาก่อน พอเราได้สีเทามาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ให้เราสร้างลูกบอลเกงกิสีขาวขึ้นมา เราสร้างลูกบอลเกงกิขึ้นมา เสร็จแล้วมันเป็นแค่ลูกบอลใช่ไหมคะ ให้เราเติมเอ่อเติมความฟุ้งให้มัน เช่น ให้มันเป็นแบบหลอดไฟให้เรา เป็นตัวนำแสงให้เรา พอเราได้ไอ้ตัวนี้มาแล้ว เราอยากจะให้แสงมันมาจากไหนอะสมมุติแสงมาจากด้านบน แสงมาจากด้านบน ตรงไหนมันควรสว่าง แล้วก็เอาสีอ่อนกว่าสีเบจมาแต้มได้ จุดที่มันโดนแสงก็คือจุดด้านนี้ ด้านนี้แบบช่วงด้านนี้ใช่ไหมคะแหมเราก็แค่ ค่อยๆเหลามันไม่ต้องรีบค่ะ อาจจะไม่เป๊ะนะ แต่มันประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ฮะ